เอาละครับสวัสดีขอกราบสวัสดีคนไทยในจีแล้วนะขอกราบสวัสดีวิลเลสก็เจอทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Roblox กันเช่นเคย แล้ววันนี้เราอยู่กับ map The Forge ซึ่งมัน map ใหม่ที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้ ซึ่งผมก็ได้เลื่อนผ่านไปเจอในค่ายต่างๆ ไม่ว่าค่ายแดงค่ายดำค่ายฟ้าค่ายชมพู ผมก็ได้ไปดูมาหมดแล้ว ซึ่งเล่นยังไงผมก็ไม่รู้อ่ะเราเริ่มเล่นกันแล้ว let's go ซึ่งตอนแรกมันจะสอนให้เราเล่นมาคุยกับคุณเซนเซโมโระก่อนไหน quest เหรอ let's start มาข้าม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 ไม่อ่านไม่อ่าน <coughs> อ๋อ นี่ไง คือเกมนี้ได้มีการให้เราสุ่ม role ทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมเป็น human ซึ่งดีที่สุดหายากที่สุดคือ demon กับ angel นะ มา ดูกันว่าผมได้อะไร ซึ่งทำมาดีมากนะ เฮ้ย Shadow อะเผาเงา ผมว่าผมใช้เผาเงาไปก่อน เพราะ6%แล้วนะ เอาใช้ไปก่อน ดีนะ แล้วทำไมตาผมไม่อยู่ ทำไมตาอยู่แต่สีแดง แล้วก็เอา pickaxe มา ซึ่งเกมนี้ให้เราไปขุดเหมืองนะทุกคน ไม่ให้เราไปขุดเหมืองหาแร่แล้วก็มา craft อาวุธเพื่อไปทำการลงต่ออุ้ยดูดิทุกคน เผาเงาโคตรเท่อะไม่มีน้องจอยตามมาด้วยเว้ย มาด้วยต้องขออภัยนะทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเวลานานเนื่องจากผมยังไม่หายป่วยดีเนาะ มา นี่ไง ให้เราใช้ pickaxe ทุบ ทุบ เฮ้ยทำแอนิเมชันมาดีมากเลยนะดู ดูโคตรดีอ่ะอันนี้โอเคได้มาละ ฟึบ โอ้ damage 4 damage 3ไอ้ damage นี่ผมไม่มั่นใจว่าเกี่ยวกับ pickaxe หรือว่าเกี่ยวกับเผาเนาะ โอเคไป ซึ่งลองขุดให้ได้จำนวน6อันเลยเนี่ยโอ้ไปทุกคนเมื่อไหร่อ่ะเฮ้ยมันมีแร่ออกมาอย่างนี้ด้วยคือมันเป็นสีโทษดูดีนะ สีแร่ไม่เหมือนกันนะ อ้าวทำไมเหมือนกันวะ เมื่อกี้มันไม่เหมือนกันนะผมจำได้ว่ามันไม่ใช่เนี่ยไหนเอาใหม่เอาก็เหมือนกันนี่หว่าปุ๊บเรียบร้อยเฮ้ยนั่นมันซอมบี้นี่หว่า ไปเราไป craft อาวุธก่อน ซึ่งเฮ้ยเหมือนผม level up ว่ะเวล2อะโอ้ฟ้ามืดแม่บรรยากาศอ๋อถ้าออกถ้ำมาฟ้ามันสว่าง อ๋อนี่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 พี่เอกมีระดับโกแล้วก็ระดับแพลตินัมอะไรอ่ะอันนี้มันไอดิวนี่หว่าเราไม่สนใจเอาละเพื่อนมา เรามาทำการหล่อ pickaxe อู้นี่ผมได้ iron ได้ stone copper แล้วก็ทำการละลายโอ้ยแอนิเมชันดีมากเลย3 2 1อะไรให้เป่าลมเหรอฟึบฟึบฟึบปั๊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 บอือหืออุ้ยหน้าจอดับเลย โอ้ผมทำจนหน้าจอดับอ่ะโอเค อ๋อต้องทำให้มันอยู่ในระดับสีเหลือง โอ้โหโว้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 เป็นมินิเกมดีเนอะอ๋อให้กดค้างแหมกดติ๊กเฮ้ย อันนี้ต้องตีเหล็กให้เข้ารูปอุ้ยโอ้ยมีดสั้นสวย ผมชอบมีดสั้นมากกว่ามีดยาว ฟึบ perfect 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 ไม่เอาไม่ perfect bad great perfect นี่ ก็จุ่มไป นั่นแหละ โอ้ ได้ดาบมาแล้ว ได้เป็น dagger มีคุณภาพ 66 โอ้ damage 2 โอเคพวกนี้เราต้องไปนั่นก่อน อะไรมาให้เราทำอ๋อแสดงว่าเป็นมีดคู่แน่เลย ใช่เดานะ แต่แร่เราไม่ครบนะ ไม่พอนะ เราต้องไปขุดแร่เพิ่ม ใช่ แร่เราไม่พอ อันนี้เอา dagger มาใช้กัน โอเค อันนี้เราเก็บ อ๋อ นี่มันมีโอกาส มันมีบอกด้วยว่า1ใน2อ่ะ เดี๋ยวผมรอผมทำภารกิจผู้เล่นใหม่เสร็จกันผมจะทำให้คุณดู เฮ้ย เมื่อกี้มีการกดกลิ้งด้วย นี่ไง ตัว E กลิ้ง ตัว F น่าจะบล็อกมั้ง เป็นเกมแนว RPG ทั่วไปแหละ มา เราต้อง craft อันหนึ่งครับทุกคนมา ใส่เป็น iron แล้วกันกับ sandstone อ๋อ ใส่ได้หลายอันนี่ ไม่ใช่ว่าใส่ได้อันเดียว อ๋อ นี่เป็นเปอร์เซ็นต์บอกว่าเราจะได้อาวุธอะไร แล้วก็เอาเป็น iron ไป มีโอกาสได้นี่ด้วย เอา copper ใส่ แล้วก็เอาหินใส่ ใส่แม่งให้หมดเลย มีโอกาสได้คืออะไรไม่รู้ ไป ไหน มาเพื่อน มาเป่าลมต่อ ฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ นี่ขวามือทุกคนดู ทุกคนดูขวามือเป็นหลอดขึ้นมา ฟึบ โอเค ความร้อน โอเค แล้วเราต้องกดค้างตรงนี้ มา step นี้ผมแบบเซียนละ แน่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 โอ้มาเล่นทางด้วย ไหน อุ้ย ทำไมมันใหญ่จัง คืออะไร เหมือนเป็นหมัดปะ ใช่ปะวะ perfect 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 โอ้ย great perfect ไป perfect อีก โอ้ย ชิวด้วย ก็เป็นหมัดเป็นหมัด นี่ ได้อาวุธใหม่มาเป็น Iron Hand โอ้ โอ้ excellent เลยนะ แหม เรานี่มันเก่งนี่เอ้ย เอาไปขายได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นมีราคาบอกอยู่ ได้อาวุธมา อันนี้ damage แรงกว่า หมัด damage แรงกว่าเยอะเลย <coughs> แล้วก็เอาอาวุธไปขายได้อันหนึ่ง เอาเป็นดาบสั้นแล้วกัน dagger เพราะมันราคาต่ำสุด นี่ search accept โอเค ดิว ขายได้มา 166 ตอนนี้ เอามาซื้อที่ขุดเพิ่มอัปเกรด อ๋อ เป็นระดับบอล โอเค ต้องขุดแร่ได้ 10 อัน แล้วก็ฆ่าซอมบี้1ตัว เฮ้ย อ้าวส่วนซอมบี้มันเกิดนี้เดี๋ยวผมลองสู้เลยแล้วกัน ไปหนึ่งซอมบี้ อุ๊ย มันมาตีเรา งั้นผมสู้เลยมา ปึ๊บ บล็อกนะเฮ้ยเฮ้ยมันซันคลิกขวาอุ้ย คลิกขวาเป็นการต่อยหนักเหรอคลิกซ้ายต่อยธรรมดา แล้วก็กด F เป็นการบล็อกอุ้ยดูการบล็อกเลยเท่ว่ะเว็บเกมมันทำมาดีมากเลย แต่ซอมบี้ก็ไม่ได้ตึงในขนาดนั้นนะ <coughs> ก็ชิวๆทุกคน แต่มันเกิดเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยเวล3โอ้โหโหโห มาเรื่อยๆเลยเว้ย ฮึบเฮ้ยอะไรอ่ะ ได้กล้วยด้วย <laughs> วันนึงทำไมในหินมีกล้วย โอ้โอกาส1 ใน 30เนี่ย เราต้องไปขุดเพิ่มเฮ้ยอันนี้ทำไมเป็นเรืองแสงอ่ะ ดิ <laughs> อันนี้ไม่เรืองแสงนะทำไมอันนี้เรืองแสงอ่ะ แร่เลยเอ่ย มาเร็ว เราขุดครบแล้วครบแล้วเนี่ย ฟึบแดดได้หน่อยผมลืมไหมว่าแต่แดดเวลานี่มันช้าว่ะแสดงว่ามันต้องมีบอสแน่เลยเกมนี้ให้เราแบบหลบ ว้าวมีกล้วยด้วย เอาเป็น ผมว่านะ iron แล้วกัน iron 2 sand 1จะได้ helmet 100% มา1 3 2 1มาเป่าลมฟึบฟึบ แล้วถ้าเราแบบทุกคนดูนะถ้าผมแบบทำแบบสั้นๆนะเอามาครับทุกคนอันนี้ข้อสงสัยของผมนะถ้าผมว่าผมแบบ ทุกคนดูนะถ้าผมแบบเต็ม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 เนี่ยแบบไอ้ที่สูบเต็มนะสูบมาจะได้มา2ขีด แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่เต็มอ่ะเอาใหม่แบบประมาณขึ้นมานิดเดียวอ่ะ อันนี้ขึ้นมานิดเดียวนะทุกคน ก็ได้2ขีดเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องสูงมากหรอก สูงต่ำไม่ต่างกัน โอเค ฟอร์มเราก็ไม่ได้ดีนะเอามาทุกคนมาผมขอใหม่เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยมา ฟึบโอเค อันนี้คือเราจะได้หมวก 100% เนาะทุบไป โอเค แล้วก็ มาทำการกด perfect ไป perfect perfect โอ้ย great perfect สวย มันในหมวกมันเหมือนกะลาครอบเลย ดูดิ โหนี่หมวกใช่ไหมเนี่ย วอน30อ๋อวัตถุดิบมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ทำเกาะอีกชิ้นหนึ่ง เฮ้ยอันนี้ทำไมมาหมวกเขียวขจีเงี้ย ลาขึ้นเหรอเออว่ะแล้วประเด็นคือเราเอาเห็ดไปผสมได้ด้วยนะเกมนี้ เอาของกินไปผสมเป็นอาวุธอะไรได้ด้วยเฮ้ยนี่ perfect perfect หมดเลยด้วยแหมฝีมือเรานี่มันพัฒนาขึ้นจริงๆเลย ไหน เฮ้ย ได้เป็น อู้ 70% นะดีเป็นระดับแร่ด้วย ไข่มันตีได้นะผมจะลองเอาแร่ทินมาคราฟเป็นอาวุธเนาะ แล้วก็เป็นกล้วย นี่เอาหมดเลย จะมีโอกาสได้ของพวกนี้ไหม Boxing Glove ไม่มีโอกาสได้เลย มีคาตานะไหม เนี่ยอูชิคาตานะ มีโอกาสได้ด้วยผมเก็บแร่พวกนี้ไว้ก่อนนั่น ต้องเอาของไปขายอันนึง เพราะเรามีหมวก2อันจะมาใส่ทำไม2อันนะ โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี หมวกเขียว เฮ้ย ทำไมมันทรงเหมือนรอดอ ทุกคนเห็นไหมทรงเหมือนรอดอเลย เอามา ขอขายหมวกหนะครับ คุณลุง 2อันนี้เลย ลุงให้อะไรลุง14 บาท โอ้โห น้ำตาจะไหล ได้14หรืออะไรวะทำไมเงิน อ๋อ น่าเป็นเงิน quest แล้วก็ซื้อ iron pickaxe เพิ่มมา โอเค ตอนนี้เรา ถือว่ารวยแล้ว <laughs> ตอนนี้มีอะไรขายอะเราสำรวจกัน เป็นเหมือนแร่เหรอ อ๋อ มันเราขายแร่ให้เขาได้ ผมขอลองขาย tin สักอันหนึ่ง จะได้อะไร ให้6เหรอ ไม่เอาไม่เอา เราไป craft เองดีกว่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกขายของ โอเค ด้านล่างนี้คืออะไร อันนี้มี quest นะให้เรา kill ซอมบี้นี่ผมขอผ่านกัน <coughs> ตอนนี้คือ อะไรร้านอะไร นั่นเป็นเกี่ยวกับ rune มั้งเมื่อกี้ผมอ่าน enchant ที่นี่ enchant ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำโอ้ มันมีเกาะเดียวว่าเกมนี้ เรื่องมันยังอัปเดตเพิ่มได้อีก มีทิศทางบอกด้วยเนี่ยปะแสดงว่าเดี๋ยวมันมีการเรือเรื่องของกับการย้ายเกาะ ไม่มีเกาะอื่นเพิ่มเข้ามาในอนาคตระหว่างนี้เราก็ขุดแร่ไป ระหว่างทาง ผมงงเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยผมขุดได้ขี้ทุกคน โอกาส130ใน131เกมแม่งแปลกว่ามีขี้ด้วย ส่วนพวกนี้เป็นพวก quest เหรอ alright โอเค มันเป็นพวก quest นะผมก็รับเถอะ โอ้ ว้าว <laughs> quest มันทำไมมันขึ้นมาเป็นแถบเงี้ยล่ะ เออทำไมเราไม่รับแต่แรกวะ เนี่ยว่าถ้ารับแต่แรกเราทำ quest หลักไปด้วยก็จบไปเนี่ย เมื่อกี้ผมขุดได้ขี้เลย คือเมื่อกี้หินมันติดกันทุกคน เออผมเพิ่งเห็นว่ามันแบบมีหินติดกันด้วย เราตีทีเดียวก็ได้2อันเลย ขอฆ่าซอมบี้ นี่ perfect block counter อุ้ยอ้าวต่อยวืด ได้มี medium material ด้วย ผมก็ได้ไอ้ที่ขุดเนี่ยมีการกดคลิกขวาด้วย ถ้ามีน่าจะเล่นอาจจะดีก็ได้นะ อาจจะเท่ด้วย ตอนนี้แร่เราขุดได้ครบละ35อัน โอเค ผมขอกลับก่อน เอาขี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาขี้ไปครับด้วย เออว่ะเฟี้ยวว่ะเกมนี้แม่งมีขี้ด้วย แต่แสดงว่าผมก็ปลดล็อกก็ดิ เราได้ขี้มาแล้วก็ปลดล็อกไอ้ตรงของ index กันเนี่ยใช่ไหม เนี่ยได้ขี้โอกาสหายากสุดเลยเนี่ย ในถ้ำเนี้ยแหละหายากสุดในถ้ำนี้แล้ว iron berry ส่วน enemy เหรอ enemy เอ้ยมันมีบอกด้วยนะ enemy อันนี้โอ้ยอ๋อตัวใหญ่นี่ผมเคยเจอแล้วแต่เราเจอผ่านๆไปแล้วทุกคนแต่เราไม่ได้ไปบู๊มัน มาทุกคนเราจะลองเอาขี้ <laughs> ไปเล่นดูนะทุกคนมันจะได้อะไร ผมอาจจะเอาไปขายก็ได้นะใครจะรู้ อยากได้คาตานะมากเลยผมบอกเลย นี่เอ้ยคาตานะมีโอกาสอยู่ 42% เนี่ย ผมว่าผมลองเอาขี้ออกกัน เอาขี้มีส่วน <laughs> ขี้มีส่วน craft ได้คาตานะ silver ก็สำคัญ ผมจะลองเอาเห็ดออกไปดูนะ เอาเป็นกล้วยแทน กล้วยก็ 42% เอา silver ออกแล้วเอา mushroom เข้า นี่ได้คาตานะ 63% ไปทุกคนเอาขี้ craft เป็นคาตานะ ผมก็ตั้งชื่อดาบอยู่ดาบขี้ ฟึบฟึบปั๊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 บความร้อนต้องแบบร้อนแบบร้อนสุดๆเลยทุกคนในการทำดาบคาตานะต้องร้อนนะจัด คิดเองว่ามันแบบมันสูบนานขึ้นอ่ะ <coughs> อันนี้ผมไม่รู้นะ ไหนดิดาบคาตานะเราจะเป็นไง อุ้ยโอ้โห perfect แบบตอนนี้ perfect นะ perfect นะ perfect นะ โอ้โหดาบยาว ดาบโคตรยาวด้วยอุ้ยอุ้ยดาบอุ้ยทำดีมากเลยโมเดลดีมาก มันแบบมีทุกคนลองดูดีๆมันมีรายละเอียดมากทุกคนแบบ ไอ รายละเอียดของดาบแบบสันดาบปลายดาบเนี่ยมันมีรายละเอียดดีมากทุกคนเลย เฮ้ยโคตรเท่โอ้โห อุ้ยนี่ปอกดาบขี้นะ ไหนดูดิโอ้โหทำได้มาไม่ดีเท่าไหร่อุ้ย perfect ก็8% ว้าวขายได้205 บาท เออว่ะเอาไปขายแทนดีเพราะว่า เออถ้าไปขายนั้นรวยตาย ลอง craft เกราะบ้าง เอาไปนะ quest เนี่ยมันให้เรา craft ของนึงเนี่ย มี silver มี stone มี tin แล้วก็มีเป็นเอาเป็นอะไรดี copper เอาเป็น cardboard นี่กันโอเคครับเลยปั๊บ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 ว้าวอันนี้เป็นส่วนขานะ ไหน perfect โอ้ยโอเคเฉยเลย perfect ไหม perfect ไหม perfect อ้าวกดไม่ทันกดว่าวกดว่าว bad อ้าวเย่อีกอ้าวเย่อีกอ้าวชิบหายแล้ว ดูดิไม่ได้โอกาสเท่าไหร่ไม่ได้แบบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ คุณภาพ76เฮ้ยก็ไม่ได้เย่ดีวะ น่าจะไปแย่ตรงที่เราตีพลาดเนี่ยแหละ แล้วก็ craft อีกอย่างหนึ่งเอาแร่ tin copper เฮ้ย copper 10 อัน ก็ เอาผมลองเอาแร่ทั้งหมดเลยแล้วกัน จะได้เป็นชุดเกราะแล้วถ้าผมว้าว โอ้ ก็ได้อู้มันได้หมดเลยด้วย ได้ axe ด้วย double battle axe แต่ผมไม่เอาผมจะเอาเกาะ เพราะว่าเรามีดาบคาตานะคาตานะขี้อยู่ <laughs> ดาบขี้เราผมไม่สนใจอย่างอื่นละ เด็กเบียวเล่นครับต้องเล่นดาบคาตานะกันทุกคน ไปสูบไปแต่ผมเกลียดหมวกตัวเองมากเลยเปลี่ยนหมวกได้ไหม เออเนี่ยทุกคนมันใช้เวลาสูบนานขึ้นจริงด้วย <laughs> ผมไม่ได้คิดไปเองนะผมว่า ยิ่งของใส่เยอะยิ่งนานยิ่งอะไรเงี้ยมันยิ่งแบบใช้เวลาในการทำนาน แน่นไอ้หลอดเหลืองๆนั้นมันกวนตีนใช้ได้นะแต่ไม่ได้แอมผมหรอก มา โอ้อันเบลเลอร์ไปเถอะเลย โว้วสวยว่ะ เสื้อผ้าดีเนี่ย อืม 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 perfect perfect ต่อเอ้ย great perfect ไป perfect เอา good อีกเอา perfect อีกอ๋อกดไม่ติด เกมนี้เน็ตกาก ถ้าใครเน็ตกากนี่หัวร้อนแน่เลย ต้องมานั่งแบบทุบตีนะถ้าเน็ตกากอะ ว้าว level up เลย วู้คุณภาพดี แต่เป็นระดับ common วัดว่าจะขายได้ราคานะ200กว่าเนี่ย อุ้ยโอ้โหทำไมตังค์เด้งมา2,000ไหมเนี่ยทำ quest เสร็จนี่เอง talk คุยกับคุณเซนเซโมโรให้เราคุยกับคุณเซนเซโมโร ฮะเนี่ยเอ้ย มีเรื่องของ enchant เข้ามาแล้วเว้ย เอาเป็น เอาดาบคาตานะมา ขอดูดาบคาตานะมัน นี่โอ้ยยังเท่ทุน นี่คือสาวเห็นสาวกี้ตายอ่ะ แล้วก็ใส่ชุดเกราะใส่ชุดเกราะ โอ้โหทุกคนดู เชี่ย โอ้โห โหกดบล็อกแม่งโคตรเท่ทุกคนไหนเลย enchant ด้วย <coughs> ครับผมเลย enchant เอาเป็นดาบคาตานะเลย โอ้ยอ๋อนี่ไงพวก material เนี่ยจริงจริงได้ว่า เอามา enchant นี้ แล้วก็ craft enchant โอกาส 100% 25 บาท สวย 50 บาท โอ้ enchant ได้สามอันนี้สามรอบแล้ว แล้วก็ได้เหมือนอะไรเนี่ย rune เนี่ยเห็นปะมีเรื่องของ rune ในเกมนี้ได้ rune มา เอา rune มานี่ต่อ ไหน นี่ เอา rune ไฟเพิ่มไว้อุ้ย burn 201 บาท เยโดเกมดาบไฟเลนโกคุ นี่ไง เฮียดาบไฟ นี่น่าได้ดาบแล้วขี้ได้เปื้อนที่ดาบนะแล้วก็จุดไฟได้ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะทุกคนเกมเฟี้ยวจัด อ่ะ โอเค แล้วก็ไปตรงนู้นต่อคืออะไร คุยกับ wizard เฮ้ย มีเวทมนต์ด้วยเหรอ มาโฮ ทุกคนเกมนี้มีมาโฮด้วย อันนี้ใครไม่รู้ค่อยมาคุยด้วย ไปวิเกมแม่งมันวะ เฮ้ยเกมแม่งมันกว่าที่คิดแต่เรามีดาบไฟแล้ว แล้ว damage มันขึ้นไปเท่าไหร่วะ Damage ไม่ได้รู้ไม่ได้คิดเลยนะ damage 12เลยนะ มันเขียน10แต่ว่าด้านหลังเขียน12อ้าว คุยกันผ่านเอา warp เข้ามาเฉยเลย อ๋อเป็นเรื่องของเอาเรา warp มาเลยนี่เราได้ portal มา แล้วเราต้องไปวางที่ไหน คุยกับเซนเซโมโรอีกแล้ว ดาบไฟ <laughs> เกมมันเฟี้ยวเกมมันเฟี้ยวมากทุกคนอาจารย์ครับผมมาเลยครับอาจารย์ คุยกับเซนเซโมโร อ้าว ต้องถือด้วย ไม่มันบอกวัดอะไรวะเนี่ย งั้นเราลองวางเลยดีไหม มันบอกให้ไปคุยกับอ๋อเจอคุณเซนเซโมโรที่ Kingdom ก็คือเราอ๋อมันอ๋อวาง warp ไปได้เลย ต้องเวล10ก่อนโอเค ไหน อยากไปลองดาบแต่ไม่เป็นไรเพราะเราจะจีบจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับเกม The Forge นะผมพามาเล่นให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตแอบไปฟาร์มก่อนแม่งแบบเกมแม่งแบบสนุกมากทุกคนแล้วภาพมันก็สวยก็ดีไปหมดเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะถ้าใครอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์มาได้ครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน See you next time ไว้เจอกันใหม่ผมบ๊ายบายครับผมซีโอครับ